ถึงชอบวิชาเรื่องสักลายมือนะคะ เพราะว่าหนึ่งคุณรู้ไหมถ้าคุณรู้ว่าคุณดวงชะตาไม่ดีแล้วคุณแก้ไขไม่ได้ มันทำให้คุณเกิดความทุกข์มาก แต่ถ้าคุณรู้ว่าดวงชะตาของคุณไม่ดีแล้วคุณแก้ไขได้ คุณก็จะทำให้ตัวเองปลดล็อกจากตัวเองใช่ไหมคะ เหมือนคุณอะอะเหมือนครูอะถ้าตาครูตี่ครูทำตาสองชั้นก็คือการศัลยกรรมถูกไหมทำจมูกให้มันโด่งขึ้นนะคะ หรือตัดอะไรเงี้ยให้สวยงามครูถึงเชื่อว่าการศัลยกรรมลายมือจะทำให้คุณมีวาสนาดีขึ้น เหมือนที่ครูศัลยกรรมหน้านะคะ แล้วทำให้ครูดูสวยขึ้นมีโหงวเฮ้งดีขึ้นอย่างนี้นะคะ เรียกว่าคุณต้องมีความเชื่อก่อนว่าการแก้ไขนั้นจะทำให้คุณโชคดีนะคะทำให้คุณโชคดี ถ้าคุณมีความเชื่อมีความศรัทธานะคะ แล้วคุณเปลี่ยนความคิดแบบที่ครูสอนด้วยนะคะ คุณถึงจะปังนะคะ คุณไม่คุณไม่ชอบหมอดูที่ดูแล้วไม่สามารถแก้ปัญหาให้เราได้นะ เพราะการดูอย่างนั้นมันทำให้เราเกิด เรียกว่าเกิดแต่ความทุกข์นะ เกิดแต่ความทุกข์เพราะมันมันไม่มีทางแก้นะ เออ มันต้องรู้ด้วยแล้วก็แก้ด้วย รู้วิธีการแก้ด้วย เพราะว่างั้นคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยชาตินี้ฉันคงไม่มีทางโชคดีเลยสิคะ เพราะเราเกิดมามีกรรมติดตัวมานะคะ เรื่องนี้แก้ไขได้นะคะ เห็นไหมคนไม่สวยตอนนี้ยังเป็นดาราอินเตอร์ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าคนไม่หล่อตอนนี้หน้าตาจนเราจำไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มีวาสนาดีขึ้นจริงๆใช่ไหมคะ ให้เชื่อไว้ว่าการแก้แล้วมันทำให้เราดีจริงๆนะคะ ก็เราต้องเปลี่ยนที่นิสัยเราด้วยนะคะ